รู้เกี่ยวกับการควบคุมงานก่อสร้าง ตัวนี้นะครับก็เอาหลายๆหลายๆการออกข้อสอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอามาจากวสทเหมือนกันนะครับ วันนี้เราก็เหมือนประมาณแบบมาแกะโค้ดของวสทดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานโครงสร้างคอนกรีตนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในคอนกรีตเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องดู 2 อย่างก็คือ 1 ในเรื่องของกำลัง 2 ในเรื่องของ workability กำลังก็คือเป็น compressive ใช่ไหมครับ compressive strength ก็คือกำลังกดกำลังอัดนะครับกำลังอัดงานดาด140นะครับ งานอาคาร 175 แล้วก็งานฐานราก 210 workability ก็คือความสามารถในการเทได้นะทีนี้หมายความว่าในการควบคุมเนี่ยนะครับเราจะต้องทำให้เวลาคอนกรีตเทแล้วเนี่ยนะครับกำลังรับน้ำหนักเนี่ยจะต้องเป็นไปตามที่เราออกแบบเอาไว้นะครับหรือผู้ออกแบบกำหนดไว้แล้วเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการควบคุมงานเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เมื่อคอนกรีตเนี่ยถูกผสมนะครับที่ plant นะครับก็จะต้องถูกลำเลียงนะครับลำเลียงเนี่ยไปที่ไซต์ก่อสร้างนะครับ ซึ่งในการลำเลียงนะครับก็จะมีองค์ประกอบอยู่ 3 ตัวนี้นะครับ ก็คือปริมาณและอัตราการเทในแต่ละครั้งนะครับ ขนาดและประเภทของโครงสร้างลักษณะภูมิประเทศค่าใช้จ่ายนะครับ ทีนี้ การที่จะทำให้คอนกรีตเนี่ยเขาเรียกว่าสามารถที่จะคงกำลังไว้ได้นะครับ ไม่เกิดการสูญเสียในระหว่างทางเนี่ยมันจะต้องมีการควบคุมนะครับ ก็คือวิธีการลำเลียงนะวิธีการเท โดยมีหัวข้อนะครับที่ต้องพิจารณาดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 ก็คือการเลือกใช้คอนกรีตเหมือนที่บอกนะว่าคอนกรีตของเราเนี่ยเราจะเลือกใช้ strength เท่าไหร่นะครับ strength แล้วก็ slump นะครับค่า strength slump เท่าไหร่ อีกตัวนะครับที่นอกจากค่า strength นะครับแล้วก็ค่าความข้นเหลวแล้วก็คือระยะเวลาในการก่อตัวนะครับ เหมือนที่บอกก็คือทวนนิดนึงก็คือ initial นะครับ initial set เพราะฉะนั้นคอนกรีตนะครับตามมาตรฐานส่วนใหญ่คือไม่เกิน 60 นาทีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับข้อสอบก็จะบอกว่านะครับในการเทเนี่ยควรจะให้เสร็จภายในกี่นาทีนะครับ เราก็ตอบ 30 นาที นะครับการที่ตอบ 30 นาทีคืออะไรครับ ก็คือเราต้องเทก่อน initial set ข้อที่ 2 คือแผนการเทคอนกรีตนะครับ อันที่ 3 ก็คือเครื่องมือคนงานนะครับ การเทลงแบบ อันที่ 4 ก็คือเส้นทางการลำเลียงเหมือนที่บอกนะครับว่า plant เนี่ยมันอยู่ไกลหรือใกล้นะครับ ถ้าไกลเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ admixture นะครับ admixture ประเภทหน่วงนะครับหน่วง ข้อที่ 5 ก็คือการตรวจสอบคอนกรีตนะครับเหมือนที่บอกเนี่ยคือในการตรวจสอบคอนกรีตนะครับคอนกรีตที่ดีเนี่ยก็คือว่ามันจะต้องตัวนี้นะครับคือสำคัญนะก็คือไม่มีการแยกตัวนะครับไม่มีการแยกตัว การแยกตัวในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า segregation นะครับเพราะฉะนั้น การที่คอนกรีตไม่แยกตัวเนี่ย <coughs> มันอยู่ที่วิธีการลำเลียงนะครับ มันก็มีประมาณ 4 เคสด้วยกันนะครับ เคสที่ 1 ก็คือนะครับเวลาคอนกรีตที่ผสมเนี่ยอยู่ระดับเดียวกันนะครับ เราอาจจะใช้วิธีการลำเลียงนะครับนะอยู่ระดับเดียวกันหมายถึงว่าผสมอยู่ตรงนี้นะครับ เราเทตรงนี้เนี่ยก็เทอยู่ในระดับเดียวกัน การลำเลียงอาจใช้คนงานรถเข็นรถผสมคอนกรีต สายพานลำเลียงนะเรามาดูข้อ2นะครับเมื่อคอนกรีตที่ผสมนะครับอยู่สูงกว่านะครับเหมือนโม่เราอยู่ตรงนี้นะครับคอนกรีตเนี่ยเป็นพื้นชั้นล่างนะครับ วิธีการนะครับลำเลียงนะครับ โดยเราก็เทลงไปนะครับ ก็ใช้วิธีการนะครับอาจจะใช้รางนะครับรางเทสายพานลำเลียง หรือว่าเป็นคอนกรีตปั๊มก็ได้นะครับ ก็คือปั๊มจากข้างบนแล้วก็ไปเทข้างล่างอีกอันนึงนะครับข้อ 3 ก็คือคอนกรีตที่ผสมนะครับอยู่ต่ำกว่านะครับอยู่ต่ำกว่าผสมอยู่ตรงนี้นะครับ เราเทพื้นชั้นบนนะครับตัวนี้นะครับอาจจะใช้ลิฟต์นะครับ ก็คือยกขึ้นบนแล้วก็ใช้คอนกรีตปั๊มนะครับ เท ข้อ 4 นะครับเมื่อผสมคอนกรีตอยู่ห่างจากบริเวณที่ต้องการเทนะครับ การลำเลียงก็คือใช้รถ Ready Mix นะครับขนไปเหมือนที่บอกนะครับ ต้องดูระยะเวลาด้วยทีนี้มาดูเรื่องการเทคอนกรีตนะครับการเตรียมนะครับ ก็ต้องเตรียมตรวจสอบวัสดุนะครับตำแหน่งเหล็กให้เรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบผนังของเครื่องมือลำเลียงนะครับ เครื่องมือเท ที่ 3 ก็คือในการเทหลุมบ่อเนี่ยควรเอาน้ำออกก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยถ้าเกิดมันมีน้ำอยู่เนี่ยเกิดเทไปเนี่ยมันไปเพิ่มน้ำในปูนนะมันทำให้กำลังมันลดต่ำลงนะครับเขาก็มีข้อแนะนำนะครับในการเทนะครับ ทีนี้ข้อแนะนำก็คือลองดูเรื่องการลำเลียงนะครับ การลำเลียงผ่านท่อเป็นระยะทางไกลๆเนี่ยเราควรจะส่ง mortar นะครับคำว่า mortar ก็คือปูนบวกทรายบวกน้ำนะครับ และ mortar เนี่ยควรจะเป็นอัตราส่วนเดียวกันนะครับที่ผสมคอนกรีตนะครับ เพื่อไปทำการเคลือบผนังด้านในของท่อนะครับที่ทำการลำเลียง แล้วอันที่2นะครับก็คือการเทคอนกรีตลงบนคอนกรีตเดิมนะก็หมายว่าอันนี้เป็นคอนกรีตใหม่นะครับลงบนคอนกรีตเดิม หรือคอนกรีตที่แข็งตัวแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำนะก็คือควรเท mortar ก็คือปูนบวกทรายบวกน้ำนะ โดยที่มีส่วนผสมเหมือนกับ mortar ในการเทลงไปครั้งก่อนนะครับ ทั้งนี้นะครับการ จุดประสงค์ที่เราเท mortar ลงไปนะเพื่ออะไรครับเพื่อช่วยเพิ่มการยึดเกาะระหว่างคอนกรีตเดิมนะครับกับคอนกรีตใหม่ นะครับ การเทคอนกรีตที่ดีนะครับก็คือการเทเพื่อ ให้ได้คอนกรีตที่มีส่วนผสมสม่ำเสมอไม่มีการแยกตัวนะครับตัวนี้สำคัญนะครับแล้วไม่เกิดรูโพรง และตรงนี้นะครับถ้าตรวจพบการเยิ้มนะครับของ คอนกรีตระหว่างการเทคอนกรีตควรหยุดเทจนกว่าจะกำจัดน้ำที่เยิ้มออกมาบนผิวคอนกรีตให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยเทชั้นถัดไปนะครับในการเทเนี่ยมันจะมีน้ำขึ้นมาตัวน้ำขึ้นมาเนี่ยเราเรียกว่า bleeding นะ bleeding แล้วตัวเลขที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับก็คือนะครับในการเทเนี่ยอัตราในการเทก็คืออยู่ที่ประมาณ 2-3 เมตรนะครับต่อ 1 ชั่วโมง นะครับแล้วการเทของชูดนะครับรางเทเนี่ยนะครับ ระยะตกอิสระเนี่ยต้องไม่เกินเท่าไหร่ครับ 1.5 เมตรนะครับถ้าเกิดมันสูงกว่านั้นมันจะเกิดการเขาเรียกว่า segregation เกิดขึ้นนะ และตรงนี้นะครับถ้าพบว่าคอนกรีตที่เทไปแล้วเกิดการแยกตัว แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าส่วนผสมของคอนกรีตนั้นไม่เหมาะสม จึงควรแก้ไขส่วนผสมของคอนกรีตทันที ก็คือต้องมีการปรับ mix นะปรับ mix นะครับการปรับ mix ก็คือมีปูน ทราย หิน น้ำนะครับเราก็ต้องดูว่า ถ้าเกิดว่าเทไปแล้วเนี่ยมันมีการแยกตัวอาจจะต้องเพิ่มทรายไหมนะครับอะไรแบบนี้นะครับพอเราเทไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือการทำให้แน่น นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำให้แน่นเนี่ย นะเวลาเราถอดแบบออกมามันจะมีพวกโพรงอะไรอยู่นะครับเพราะฉะนั้น จะต้องมีวิธีการทำให้แน่นนะครับก็คือโดยส่วนใหญ่ก็คือโดยใช้1นะครับใช้มือ2นะครับโดยใช้เครื่องเขย่า ใช้มือนะครับก็คือใช้เหล็กนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับประมาณ16มิลลิเมตรนะครับ กระทุ้งนะครับ แล้วทีนี้นะครับแต่ละชั้นเนี่ยนะครับคุณจะกระทุ้งให้ทะลุนะครับเลยชั้น ที่เราเทก่อนหน้านี้นะครับประมาณ10เซนนะ และอีกอันนึงก็คือการ ด้วยเครื่องนะครับเขย่าด้วยเครื่อง ซึ่งเครื่องมันจะมีด้วยกัน3ชนิดด้วยกันนะครับ เครื่องเขย่าภายในแบบหล่อ เครื่องเขย่าที่วางบนผิวคอนกรีตแล้วก็เครื่องเขย่าที่ตรึงติดกับแบบหล่อ ครับ ในการเขย่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็คือทำให้คอนกรีตเนี่ยเขาเรียกว่าแน่น นะครับโดยการเขย่าเนี่ย หรือการจี้นะครับก็อยู่ประมาณจี้ด้วยเครื่องนะครับก็อยู่ประมาณ 5-15 วินาทีนะครับ แล้วก็ ในการจี้นะครับก็คืออันนี้ 5-15 วิใช่ไหมครับห่างกันเท่าไหร่ครับห่างกันเท่ากับ 45 ถึง 75 เซนติเมตรนะครับ ในการจี้ ถ้าเกิดว่าเขย่ามากเกินไปเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเขย่ามากเกินไป จะทำให้เกิด มวลรวมหยาบก็คือมวลรวมหยาบก็คือหินทรายนะเมื่อเกิดการทรุดตัวนะครับ ถ้าเกิดเราเขย่าเยอะเกินไปใช่ไหมครับพวกหินและก็ทรายจะเกิดการทรุดตัวอยู่ข้างล่างนะครับ ทำให้อะไรครับทำให้น้ำหรือซีเมนต์ paste เนี่ยลอยขึ้นมาข้างบนนะครับหรือที่เราเรียกว่าการ bleeding bleeding ก็จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง จี้นะครับให้มันเขาเรียกว่าพอสมควรนะครับอยู่ประมาณ 5-15 วินาที แล้วก็ 45-75 นะครับ15 วิเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด โดยปกตินะครับที่เราจี้กันทั่วไปนะก็คือพวกหัวจุ่มนะครับนะหัวจุ่มโดยทั่วไปนี่ก็คือเครื่องเขย่าภายในแบบหล่อ นะครับตัวนี้ ซึ่งเป็นแบบหัวจุ่มนะครับควรแหย่ลงไปในแนวดิ่งนะครับจนสุดความลึกของชั้นที่เท นะไม่ควรลากไปแนวราบนะครับ ใช้วิธีการแหย่นะครับแหย่และถอนแหย่และถอนแบบนี้นะครับ แล้วชนิด2นะครับก็เป็นแบบชนิดวางบนผิวคอนกรีตนะครับ จะใช้ทำให้ชั้นที่กำลังเทแน่นนะครับจนตลอดความหนาของชั้นคอนกรีต แล้วก็อันที่3ก็คือเครื่องเขย่าแบบ ติดตรงแบบหล่อนะครับนะแบบหล่อก็จะมีเครื่องติดแล้วก็เขย่านะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้ได้ดีสำหรับ คอนกรีตที่มีความหนาน้อยๆ มาดูเรื่องนี้นะครับคือการแต่งผิวหน้านะครับของงานคอนกรีตนะครับ เราอาจจะใช้แปรงหรือขัดก่อนนะครับ คือคอนกรีตที่ดีหลังเทเสร็จเนี่ยผิวหน้าของคอนกรีตเนี่ยจะต้องคลุมไปด้วย mortar นะครับนะอันนี้ถึงจะเป็นอันที่ดี แต่ถ้ามันไม่ได้ เขาเรียกว่ามันไม่ได้สวยแบบนี้นะครับ วิธีการที่เราจะตกแต่งนะครับ เราต้องใช้ตัวนี้นะครับก็คือใช้ mortar ใส่เข้าไปนะครับก็คือเป็นส่วนผสมของปูน 1 ส่วนต่อทรายละเอียด 2.5 ส่วน นะครับ แล้วก็ไปทานะครับ ไปเคลือบนะครับไปเคลือบตกแต่งผิวหน้า ถ้าต้องการให้คอนกรีตที่มีความต้านทานแรงขัดสีสูงนะครับ ควรใช้คอนกรีตที่มีอัตราส่วน น้ำต่อปูนซีเมนต์ต่ำนะครับ water W ต่อ C ต่ำนะครับ water น้อย นะครับน้อย และต้องทำให้แน่นเป็นอย่างดีอีกทั้งต้องบ่มให้เพียงพอด้วยนะครับ เรามาดูเรื่องการบ่มคอนกรีตนะครับ การบ่มคอนกรีตเนี่ย การบ่มนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อให้คอนกรีตเนี่ย ไม่สูญเสียน้ำนะครับ ไม่สูญเสียน้ำและทำให้ปฏิกิริยาคอนกรีตเนี่ยเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ทำให้คอนกรีตเนี่ยกำลังอัดดีขึ้น นะครับ ในเรื่องของการบ่มเนี่ยนะก็ สิ่งที่เราจะต้องดูก็คือ 3 ข้อนี้แหละครับนะก็คือ 1 คอนกรีตที่ใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภท1เนี่ยควรบ่มเปียกนะครับติดต่อกันกี่วันนะประเภท 1 7 วัน ประเภทที่3นะครับ3 วัน ส่วนปูนพวกปอร์ซลานนะครับปูนพวกปูนผสมนะครับปูนฉาบเนี่ยควรบ่มมากกว่า 7 วัน นะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชนิดและปริมาณของวัสดุปอร์ซลานที่ใช้ ข้อแนะนำนะมาดูข้อแนะนำดีกว่านะครับ กรณีใช้กระสอบผ้าในการบ่มนะครับกระสอบพวกนี้คือมันราคาถูกนะครับ กระสอบหรือผ้าควรเป็นวัสดุที่มีความหนาพอสมควรนะครับ เพื่อไม่แห้งเร็วเกินไป และรดน้ำไม่เปียกชุ่มอยู่ตลอดเวลาในการบ่ม โดยปกตินะครับควรบ่มคอนกรีตที่ใช้วัสดุปอร์ซลานแทนที่ปูนผสมให้นานกว่าคอนกรีตธรรมดา และอีกอันนึงก็คือการใช้สารเคมีนะครับ พ่นทับอันนี้ก็จะแพงกว่าการบ่มด้วย กระสอบนะครับ โดยการฉีดนะครับควรพ่นซ้ำมากกว่า 1 เที่ยวนะครับ เพื่อให้มันมีฟิล์มนะครับไปเคลือบผิวเอาไว้ ตัวนี้นะครับอีกข้อควรระวังก็คือที่6นี่การถอดแบบหล่อนะครับ การถอดแบบหล่อ ในการถอดแบบหล่อนะครับ ตารางที่2นะครับ อันนี้ควรจะจำเลยนะครับ ควรจะจำเลยก็คือว่า แบบหล่อเสานะครับซาน เสาคานกำแพงเนี่ยคือ2วันนะครับ2วันคือ48ชั่วโมง ท้องพื้น14วันนะครับ ท้องคาน21วันเรามีการบ้านหน่อยนะครับ ก็คือการลำเลียงคอนกรีตที่ผสม นะครับต่ำกว่าจุดที่เทนะครับ เราผสมอยู่ตรงนี้ นะครับ เราผสมตรงนี้นะครับโม่อยู่ตรงนี้นะครับ เราเทชั้นบน นะครับ เราต้องใช้อะไรนะครับ เพื่อให้ ยกไปข้างบนได้ ก่อนการเทคอนกรีตลงบนคอนกรีตเก่านะต้องเทอะไรก่อน การเทคอนกรีต นะสายพานหรือชูดนะครับ ระยะตกอิสระเท่าไหร่นะครับนะเทก็คือระยะตกอิสระอันนี้พื้นนะครับ คอนกรีตที่เทระยะตกอิสระ เท่าไหร่เมตรนะอัตราการเทคอนกรีตนะครับกี่เมตร นะต่อชั่วโมง การเขย่าคอนกรีตนานเกินไปทำให้เกิดอะไรนะครับ ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ type 1บ่มกี่วันนะครับปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ type 3นะครับ บ่มกี่วัน แล้วก็ถอดแบบเสานี่กี่วันคานกี่วันแล้วก็พื้นกี่วันนะครับอันนี้ ลองทำดูนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ